มาอีกแล้วครับทุกคนครับคลิปนี้นะฮะบ่าวเต้ยพลอยากให้ทุกคนดูนะฮะหนุ่มเขมรนะฮะออกมาพูดนะฮะอยากให้คนไทยนี่เสียใจหรืออยากให้คนไทยนี่อิจฉานะครับเขาบอกว่าเป็นคนรวยนะฮะเป็นคนที่ซื้อรถเนี่ยต้องซื้อเงินสดนะฮะเหมือนประมาณว่าคนไทยมีปัญญาแบบเขาหรือเปล่านะครับผมนะเขาบอกรถที่ประเทศไทยเนี่ยราคาถูกแต่รถที่ประเทศเขมรนี่ราคาสูงนะฮะและรถที่เขาใช้นะเขาซื้อเงินสดทุกคนแต่เป็นรถมือสองครับทุกคนครับ <laughs> เป็นรถมือสองเขาบอกเนี่ยเขาซื้อรถมือสองมานะฮะราคาหลายแสนบาทนะฮะถ้าที่ประเทศไทยถูกๆเขาบอกเขาถามคนไทยแบบนี้มีปัญญาหรือเปล่าครับนะฮะบ่าวเต้ยพลได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ นะ ต้องบอกได้เลยว่าการศึกษาหรือว่า สังคมของบ้านของประเทศเขมรเนี่ยของเมืองเนี้ยนะฮะ เขาอยู่กันยังไงนะเขาคิดว่ารถมือสองเนี่ยราคาสูงเนี่ยที่เขาไปซื้อเนี่ยนะฮะ เขาคิดว่าเขามีเงินถึงมีปัญญาซื้อรถมือสองได้ในราคาที่แพงนะครับทุกคนนะ แน่นอนนะครับประเทศไทยเนี่ยบ่าวเต้ยพลต้องพูดแทนคนไทยเลยนะ ถ้าเป็นรถมือหนึ่งนะครับผมก็อีกราคาหนึ่งถ้าเป็นมือสองนะฮะคนไทยไม่ค่อยอยากจะซื้อกันเท่าไหร่ไม่ค่อยอยากใช้กันเท่าไหร่ นะครับผมเนาะเพราะว่าเป็นรถที่หลายมือนะไม่รู้ว่าใครขับบรรทุกอะไรมาบ้างขับกี่กิโลแบบเนี้ยนะครับผมนะคนไทยเขาไม่อยากซื้อเขาไม่ต้องการนะครับผมนะแต่คนเขมรนะครับดีอกดีใจแล้วก็ออกมาอวดร่ำอวดรวยอยากให้คนไทยเนี่ย เสียใจนะฮะที่เห็นเขามีเงินซื้อเงินสดแล้วก็เป็นรถมือสองแล้วก็ราคาแพงด้วยนะครับผมมันบ่งบอกถึงอะไรแหละครับคนเขมรผมอยากจะบอกพวกคุณมันบ่งบอกถึงประเทศของคุณไม่พัฒนาครับนะครับแบบนั้นนะครับเอารถมือสองไปขายราคาแพงๆแบบนั้นน่ะนะมันบ่งบอกถึงความไม่เจริญนะครับผมนะ คนไทยผมจะอธิบายคนฟังนะคนไทยทำไมถึงซื้อรถ ไม่ซื้อสดทำไมต้องผ่อนคลิปนี้ผมจะพูดให้คุณฟังนะนะครับทุกคนอยากดูคลิปไหมครับถ้าอยากดูนะฮะไปดูพร้อมๆกันแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาครับทุกคนครับ
ซื้อรถตู้เหมือนกูหรือยัง เนี่ย มือสองไม่ใช่ของใหม่ แล้วก็ กูอะ ซื้อเงินสดด้วย ไม่ผ่อนไม่ผ่อนไม่ผ่อนเหมือนมึงเออถ้ามึงยังไงก็ผ่อน เออ ราคาประเทศมึงอะ มือสองสามแสนสี่แสนห้าแสนบ้านกูอะเป็นล้าน
บ้านมึง เป็นล้าน บ้านกูมือสองสามแสนสี่แสน บ้านมึงเป็นล้าน มันน่าภูมิใจบังเลยวะ บ้านกู สองแสนก็มีรถสภาพนี่ บ้านมึงซื้อเป็นล้านเลยเหรอ โอ้ย มันน่าภูมิใจบังเลย กูลงงงวิธีคิด
โอ้โหทุกคนครับคนไทยถึงกับหัวเราะคนไทยถึงกับอดขำไม่ได้นะครับคลิปนี้บอกเต้ยพลก็ต้องขออนุญาตพี่ชายด้วยนะครับถ้ามาเจอหรือไม่มาเจอก็ขออนุญาตจากใจที่เอาคลิปมาเผยแพร่ต่อครับผมนะมันเป็นเรื่องที่มันอยากจะพูดนะเห็นแล้วมันทนไม่ได้นะครับทุกคนนะครับ เขาบอกเขารวยนะเขามีเงินซื้อรถมือสองนะฮะและราคาที่สูงกว่าประเทศไทยนะเขาออกมาอวดนะครับทุกคนนะมันบ่งบอกถึงอะไรนะฮะมันบอกถึงประเทศที่ไม่พัฒนาที่มันล้าหลังต้องพูดแบบนี้เลยครับความเป็นจริงครับผมนะครับ และเขาก็ดูถูกคนไทยว่าคนไทยเนี่ยมีปัญญาซื้อแบบเขาไหมนะฮะ ผมอยากจะบอกคุณเลยนะนะครับพี่แว่นนะฮะ ผมอยากบอกคุณแบบนี้เลยหลายคลิปและที่คุณพูดผมพูดกับคุณนะถ้าคุณมาเจอคลิปผมนะครับ ถ้าคนไทยนะมีเงินเยอะขนาดนั้นนะเขาก็ไม่ซื้อเงินสดหรอกครับผมบอกคุณแบบนี้เลยนะคุณอย่าท้าทายคุณอย่า อวดว่าคุณรวยนะฮะคือคนไทยเขายังหัวเราะอดกั้นไม่ไหวนะอดขำไม่ได้นะครับผมนะทำไมคนไทยซื้อผ่อนล่ะนะฮะคนไทยถึงเขามีเงินทำไมซื้อผ่อน เพราะว่าเขาเอาเงินไปทำอย่างอื่นนะครับผมนะผมอยากบอกคุณเหมือนเลยเขาเอาเงินไปต่อยอดไปทำธุรกิจนะไปต่อยอดให้เงินมันออกผลนะครับผมนะและรถเนี่ยนะ ซื้อผ่อนนะทำไมนะคนไทยถึงผ่อนรถง่ายนะคนไทยเขามีเครดิตคนไทยเขามีประวัติการเงินที่ดีมีงานทำนะฮะมีบริษัทที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีหน้ามีตานะมีหลักแหล่งพูดง่ายๆก็คือมีที่อยู่ที่ชัดเจนผมอยากบอกคุณแบบนี้เลยนะครับผมนะคนไทยเขาไม่ได้แบบเออมีปัญญามีปัญญามันไม่เกี่ยวนะครับผมนะแต่สิ่งที่คุณพูดนะนะฮะมันทำให้สังคมไทยเขาเห็นนี่เขาหัวเราะนะรถมือสองแต่ซื้อราคาแพงนะครับถ้าที่ประเทศไทยคันไม่กี่แสนแน่นอนครับทำไมคันไม่กี่แสนเพราะว่าตลาดรถมือสองในประเทศไทยคนไทยเขาไม่ได้ให้ความนิยมนะฮะราคามันก็เลยตกนะครับผมนะมันก็เลยมันไม่มีเกรดเข้าใจไหมเกรดมันต่ำนะฮะคนไทยก็ถึง ไปซื้อรถมือหนึ่งกันนะครับผมนะเข้าใจไหมคุณเข้าใจไหมนะฮะผ่อนนะฮะการที่ผ่อนรถเนี่ยผมจะบอกคุณนะไม่ใช่คนทุกคนผ่อนได้นะฮะคุณไม่มีงานทำที่อ่าเป็นหลักแหล่งเนี่ยเขาไม่ได้แล้วนะมีงานทำที่แบบว่ามีบริษัทชัดเจนนะฮะทำงานที่นู่นที่นี่มีเขาเรียกประวัติการเงินที่ดีนะฮะมีสลิปเงินเดือนเพื่อไป ขอผ่อนรถนะการที่ผ่อนรถนะครับไม่ใช่เดินเข้าไปแล้วขอผ่อนได้เลยก็ต้องมีเจ้าหน้าที่นะฮะ ดูเช็คทุกอย่างเขาก็ต้องประเมินว่าคุณสามารถออกรถได้ไหมผ่อนรถได้ไหมนะครับผมคุณจะมีเงินเดือนส่งไหมนะฮะคุณจะมีเงินส่งแต่ละเดือนไหมนี่คือมาตรฐานของคนไทยผมอยากบอกคุณเลยนะไม่ใช่เขาไม่มีปัญญาคนที่เขารวยเขาก็ยังผ่อนผมอยากบอกคนเขมรคนนี้นะผมเคยมีเจ้านายคนหนึ่ง ตอนนี้ถ้าให้ผมพูดนะคือล่าสุดเขาขายที่ไปแปดสิบล้านอันนี้ขอเอ่ยชื่อแต่ไม่บอกว่าชื่ออะไรนะครับผมนะ แต่บ้านในซอยนั้นนะมีสามหลังนะฮะ ที่ตรงนั้นน่ะ หลายล้านแน่นอนฮะ แถวบริเวณทองหล่อนี่แหละครับนะครับผมนะ ที่ผมทำงานนี่แหละครับ เขาซื้อจักรยานคันละ หมื่นหกพัน นะฮะทุกคนนะแต่เขาไม่ได้ซื้อเงินสดเขาผ่อนทุกคนนะจักรยานปั่นออกกำลังกายเนี่ย เขาไปซื้อที่เมืองทองธานีนะครับผมยังบอกคนเขมรเลยนะทุกคนนะ และเขาทำยังไงรู้ไหมมาเขาปั่นมานะครับทุกคน และผมถามว่าทำไมไม่ซื้อเงินสดซื้อเงินสดทำไมผ่อนเอาดีกว่าเดือนไม่กี่บาทนะดูนะสมองดูวิธีคิดของคนไทยนะครับผมนะขนาดจักรยานคันละหมื่นหกพันแต่เขาเป็นเศรษฐีทุกวันเนี่ยไม่รู้ว่ากี่ร้อยล้านเขายังผ่อนเลยนะฮะทำไมเขาไม่อยากซื้อสดเขาเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นนะมันไม่จำเป็นนะครับผมนะแต่คุณกลับกันคุณซื้อเงินสดแต่ไปซื้อรถมือสองอีกโอ้แล้วออกมาอวดว่าตัวเองรวย ออกมาอวดแต่คนไทยอีกโอ้โหนะฮะบ่าวเต้ยพลเห็นคลิปแล้วนะคนไทยเขายังอดขำไม่ได้ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่มีเงินนะผมก็มีปัญญาซื้อรถแบบคุณหรอกถ้าผมมีแบบคุณนะผมก็ไม่ซื้อเงินสดผมบอกตรงๆนะผมเอาตังค์นะหลายแสนนะไปทำธุรกิจต่อดีกว่านะครับไปทำอะไรต่อที่มันจะเพิ่มผลผลิตให้ผมนะฮะที่มันจะมีเงินต่อเงินนะนะครับผมนะ นะครับผมไม่ซื้อนะมือสองผมก็ไม่เอานะถ้าผมมีแบบนั้นนะนอกจากว่าคุณขี้คุยขี้โม้นะฮะขี้เปียกนะครับผมนะคลิปวิดีโอนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับฝากทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบ่าวเต้พลเข้ามาครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ครับผมนะฮะคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆครับแล้วก็อยากให้กำลังใจนะฮะอยาก support เต้พลก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพิ่งรู้ว่าเขมรเนี่ยนะฮะทำไมเขาแบบง่าวง่าวได้ใจมากนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสบายดีสวัสดีครับ